โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นกิจกรรมใหม่กัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็คือ ผมเล่นไปแล้วเนี่ย เห็นไหมผมเล่นไปแล้วเว้ยคือผมแลกโปรโมชั่นมันไปแล้ว แล้วทีนี้โปรโมชั่นอ่ะคือผมเหลืออีกนิดเดียวอ่ะคืออีกแค่นิดเดียวคือมันมีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ผมก็เลยมาเล่นต่ออีกนิดนึง เพิ่มก็จะมี75เหรียญ ก็ได้นี้ เราของรางวัลก็จะมีเงิน600 M กับ100 overall EBS ผสมกับไอคอน กิจกรรมนี้ก็คือเราจะสุ่มให้ได้ดาว หลักๆเลยให้ได้ดาว ส่วนได้อันเนี้ยมันเป็นเรื่องยาก ส่วนพวกเนี้ยอันเนี้ยมันก็เรื่องยาก ก็คือเนี่ยเราจะเอาดาวมา แต่เห็นเขาบอกว่าดาวชมพูมันยังไงอะมันไม่ค่อยดีอะ ผมเห็นเขาบอกกันนะว่ามันไม่ค่อยดี แต่ว่าผมก็อยากลองนะดาวชมพูถ้าวันนี้ได้อะ เดี๋ยว ลองเชิงแบบนี้ก่อน ทีละหนึ่งก่อน เพราะว่าคราวที่แล้วผมกดทีเดียวแบบ หมดหน้าตักเลย แต่ว่าแม่งได้ มันได้ไม่ค่อยคุ้มมันกิจกรรมเนี่ย อันนี้ผมพูดจริงๆไหม เราลองกดอันนี้หนึ่ง อันนี้ได้มา1ดาว แล้วเราลองไปกดรูปแบบที่2ดูดิ อันนี้96 อันนี้1ดาว ผมควรเล่นแบบไหนวะ ถ้าใครอยากได้การ์ดอะแบบว่าตีบวกอะ ก็คือเล่นอันเนี้ย เล่น10 บันเว้ย ลองดูดิ โอ้โห ได้2ดวงว่ะ ก็เงิน ลองอันนี้ดีกว่าวะผมดู ผมว่า20 เอ้ามา2เองเหรอ เกิน ไป นี่เราไปกันแบบไวๆเลยนะผมมา5อย่างเดียว คือดาวชมพูเนี่ย เล่น1ครั้ง ใช้10ดวง ผมเลยขอเล่นชมพูนะ เพราะว่าผมไม่อยากไปเอาอะไรเยอะแยะ โอ้โห 21 ทีโอที แย่สุดเลยเนี่ย ไอ้ใช้2ดวงด้วยประเด็นน่ะ ดูดิ โอเค ไปคนดูเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับ เดี๋ยวไปเปิดการ์ดกัน โอเคทุกคน ไปรับของ เดี๋ยว มันจะมี โอ้ของเยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปแยกแล้วกัน อันนี้มันจะมีของไอ้นี้ด้วยนะ กิจกรรมแลกเชลนะทุกคน กิจกรรมแลกเชลมีอะไรบ้าง ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ ฟีฟ่า กิจกรรมแลกเชลอันนี้ผมแลกมาแค่ 400 เราจะมาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง มันจะได้ EBS 90 จากเงิน แพ็คเงิน เราเปิดแพ็คเงินก่อน แพ็คเงินที่ได้มันจะเป็นอันนี้ อันนี้มันทับกันนะ แต่ว่ามันจะมีอันนี้ด้วย อันนี้มันจะได้2ชิ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลย ได้900 อันนี้คือของโปรโมชั่นแลกเชลเนาะคนดู ปึ๊บ มา ได้1,050 โอเค แล้วก็จะมีการ์ด 90 stat 90 overall เอ้ย ถูกละ 90 แบบไม่มีอะไรมาผสมเลย clean clean แบบ clean clean ไป เอาไปแบบไวๆครับ วิ่งมาแล้วด้วย เบอร์ไม่เป็ดขาย90ทำไมมันวิ่งมา ใครมาเนี่ยโปรตุเกส แอนเดอร์โกเมส 12M แล้วก็มี 95 แต่ 95 แต่ 95 นี่ครับ 95 อยู่นี่ 1 ใบ เปิดเลย ไม่ใช่ว่าแม่งออกมาแบบว่าแจ็คพอตนะ โอ้โหกรี๊ด แจ็คพอตไหมล่ะ คลามเลยครับ ต่อไปเป็น stack 100ที่ผมแลกแค่นี้เพราะว่าหลังจากนี้คนดูคือมันเป็นแบบว่า คือผมดูแล้วว่าแม่ง เอาไปทีหลังดีกว่าวะ คือจะใส่ตู้มเดียวหมดมันก็ยังไงอยู่อะ เพราะว่าผมดูแล้วว่ากิจกรรมเนี้ยแม่งไม่ค่อยคุ้มเว้ยผมดูหลายคนเปิดมาแล้ว คือกิจกรรมก่อนในเนี้ยคุ้มกว่าอีก ไอ สุ่มได้บวก8อะ เบอร์4 โอ้โห คุ้นๆ แหม มาจริงๆเลยสเปอร์เนี่ย โอเคคนดูของโปรโมชั่นแรกเชลก็หมดแล้ว ตอนแรกผมมีเงินอยู่ 40M อันนี้มันพันได้ อาจจะง่ายตีไปอ่ะได้ เพราะมันมีเกินมาด้วยของกิจกรรมมา2ชิ้นก็จะได้อยู่ประมาณ สัก 1,000M อะที่เป็นโปรโมชั่นแรกเชล ส่วนตัวที่ได้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ มันจะเป็นแบบ เนี่ยที่ได้มา คือมันถามว่ามันคุ้มไหม คืออย่าลืมว่ามันเป็นของฟรี มันคุ้ม โอเค เดี๋ยวเรา ไปอันนี้กัน เปิดการ์ด อู้เราได้แล้วน้ำ50อันนี้มาด้วยนี่หว่าอุ้ยคนดูวันนี้น่าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เราเอาจากไหนก่อนดีนะ เราเอาจากพวกที่ไม่ลุ้น EBS ก่อนอันนี้ไม่เกี่ยว เราเอาการ์ดใหม่ ไปเปิดพวกแบบว่า พวกที่แม่งไม่ได้อะไรอะรู้ๆกันอยู่อะคือแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย อะไรก็ไม่รู้ ปีผ้า ดูราคาดูราคา คือมาบวก4แหมมาบวก5หน่อยก็ไม่ได้ ตัวตีบวกคนดูไม่ต้องห่วง ตัวนี่บวกโดผมขึ้นบวก5 2รอบแตกแล้ว ต่อไป อะไรดี ขอดูล่างๆล่างๆไม่มีอะไรเอาวันนี้ก่อนเลยกัน มันไม่ค่อยได้ลุ้นว่ะมันหลายปีเกินนะดูดิ มันจะออกปีอะไรอ่ะ ก็คือ BOE ไปเลย เอาเป็น อันนี้ มี3ปีก็จริงเปิดไปเลย3ใบ บวก5น่าจะมาในตัวหนึ่งแต่น่าจะราคาไม่แพงเท่าไหร่ วิ่งมาแล้ว VTR เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ วีอัพ 90M ตัวอื่นมาแบบ ไม่น่ามา ใหม่เนี่ย อันนี้ได้ลุ้นนะคนดูขอเปิดสัก ทีละหนึ่งละกัน มันได้ลุ้นบวก6อ่ะผมอยากได้บวก6 TS เลย ผมอยากได้เนี่ยเบนเซม่ามากเลยเนี่ยอยากได้มาใช้อ่ะคือแบบว่าทีมผมขาดมากเลยนะตอนนี้เบนเซม่าทีมผมอ่ะ เบอร์7 เดอะบอยเดอะบอยบวก6บวก6โอ้โหบวก3อ่ะ แม่เหมือนเป็นล็อกอ่ะ เหมือนเป็นล็อกอ่ะ เอาอันนี้ไว้ทีหลังได้ลุ้นในคอนนิดนึง กะการันตี EBS เอาอันนี้ก่อนปีแม่งเยอะเกิน ขอเปิด9ใบรวดเลยนะ จีวิ่งมาว่าเบอร์20ผิวดำด้วย ไอ้นี่ป่ะเซดอฟใช่ไหม เย็ดแค่เซดอฟอ่ะ ไอ้ตัวนี้กำลังตามหา ผมไม่ค่อยอยากซื้อว่าดูพวกตัวแบบ ถ้าแท็กแบบว่าน้อยๆแล้วแม่งไม่ได้อะไรอ่ะ ไป อันนี้ออกกุลิตมาทีกรีดเลยบอกไปกรีด วิ่งมาด้วยเป็นไงล่ะ EBS เบอร์9ว่ะ ใครวะ คองเต้เหรอใช่ไหม เออว่ะ มากองเต้เฉยเลยว่ะออกไงวะเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยนะ ไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะดี ไปดูดิมันจะมีตัวดีๆออกมาไหมแบบว่า ขอได้เถอะว่าเบนเซม่า วิ่งมาเลยเน็ตเวท ก็ยังดีได้มาตีบวก คือพวกนี้ที่เปิดได้ที่ผมไม่ได้ขายนะคนดูคือแม่งอะไรตีบวกผมหมดเลยนะ เอาเปิดนี้ก่อน ถ้าไม่ออก EBS ก็ขอไอคอนอย่างน้อยก็ขายได้ปะ ค้างนิดนึงโอ้โหเบอร์14โอ้โหดูมาซะ14ที่ทำให้กูลุ้น แหม นึกว่าจะเป็นอองลีมาซะละ คัด ขอคัดก่อนนะ มันก็ไม่น่ามีอะไรต้องคัดแล้วไหมอ่ะ เบนเซม่าอยู่นี่ เดอะบอย ปกติ TS นี่ราคาลงไปเยอะมากเลยนะ ลงเยอะมาก FIFA.com วิ่งมาแล้วเบอร์20เบอร์ซะเยอะเลยว่ะ บูโน่อะ ลาฟา104เอาเป็นว่า กิจกรรมนี้นะคนดู เติมแพ็คในเกมดีกว่า สั้นๆเลย เชื่อผม แล้วคุณจะไม่เจ็บปวด โอเคไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนดูทุกคนก็